สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเป็ดหูหมี Channel นะครับวันนี้นะฮะมาไต่ rank solo กันต่อนะฮะ มากับเสียงที่ไม่เหมือนเดิมนะครับผมไม่สบาย <laughs> เมื่อวานก็ไม่ได้ลงคลิปนะฮะ มาก็คลิปที่แล้วเนี่ยผมเล่นสลิมนะฮะแล้วก็ได้รับหน้าที่เป็น jungle นะฮะแล้วผมก็ไปออก Soul Reaver นะซึ่งไอเทมชิ้นนี้เนี่ย มันไม่มีผลต่อสาย carry นะตัว passive skill ของตัว Soul Reaver นะฮะที่สร้างโบนัส damage เวท นะครับอันนี้ผมต้องขออภัยนะฮะเป็นความผิดพลาดจริงๆนะครับผมไม่ได้ฟาร์มไม่ได้ jungle โอ้โหแล้วก็ไม่ได้ศึกษาไอเทม ในสายป่าเลยนะฮะต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะ จริงๆเก็บเงิน 1,000 นะฮะไปออกไอเทมชิ้นอื่นดีกว่านะฮะออกแค่ตัว ดาบแดงเนี่ยขั้น2ก็พอแล้วนะครับ นะ ถ้าเล่นสายดาบแดงนะฮะสายไอเทมฟาร์มป่าดาบแดงนะฮะไม่ใช่ Stormy Bow หรือ Fire Storm นะฮะ คือถ้าเป็นสายคันธนูก็สามารถออกไอเทมได้จนสุดเลยนะเป็น Fire Storm Bow นะครับผมโอเคเดี๋ยวเกมนี้เดี๋ยวผมจะเล่นตัว Support Roaming นะฮะ มีคนคอมเมนต์มาว่าอยากดูฮีโร่นะฮะ ตัวไหนก็ได้ที่เป็น Support แล้วก็ Roaming นี่ด้วยนะฮะซึ่งต้องขอออกตัวเลยนะครับว่าผมเล่นฮีโร่ในตำแหน่งนี้ไม่เป็น <laughs> อีกแล้วเป็นฮีโร่พลีชีพนะที่ผมชอบตั้งชื่อคลิปนะฮะฮีโร่พลีชีพนะฮะแทงกับตัว Support Roaming เนี่ยนะครับเดี๋ยวจะเล่นแกร็กแล้วกัน มาครับผม rune ของแกร็กในเกมนี้นะฮะเป็น rune Support Roaming นะครับผม ก็จะมี Golden นะฮะ Protect แล้วก็ Prowess ครับผม กด Wind Gem มาก่อนเลยนะครับเป็นไอเทมสาย Support นะฮะก็จะเล่นสาย Soul Storm Bash นะฮะ ไม่ดึงแล้วนะฮะ ไปดึง buff เนี่ยมันเชย <laughs> ไม่ใช่เชยหรอกผมไปดึงแล้วกลัวพลาดมากกว่า <laughs> นะครับ โอ้โห <laughs> มีเลิกมีชัยมากครับผมระยะประชิด ฮุกครั้งแรกก็ว่าวไปแล้วนะฮะ โหเขาเริ่มฟาร์มจาก buff แดงนะฮะ โอ้โหไม่ได้ละ กลับครับ ขอให้หนึ่งทีนะ มีนาเขาก็พยายามโซนให้กับ jungle ฝั่งเขานะฮะ โอเคข้างบนเริ่มมีประเด็นนะ ดีนะทีมเราเนี่ยนาครอสเป็น jungle นะฮะ ถ้า carry เป็น jungle นี้น่าจะดูแลลำบากนะฮะ แต่นี่นาครอสนะฮะ step พริ้วนะฮะ skill เข้าออกเขาเยอะ นะครับ เราก็อาจจะ มาช่วยเลนนะฮะ ถ้า creep ฝั่ง buff แดงเนี่ย creep ป่าฝั่ง buff แดงเนี่ยเรา hook ถึงนะแต่ถ้าเป็น creep ป่าฝั่ง buff ฟ้าเนี่ย ถ้าเรายืนตรงชิดกำแพงเราดึงไอ้ creep ตรงนั้นไม่ถึงนะฮะ เขาเริ่มฟาร์มจาก buff แดงก่อนเลยนะเนี่ยคิวเลนทีมเขาเนี่ยโอ้สวยมากจังหวะนี้ ไปไหนจ๊ะ hook ง่ายเลยนะครับจังหวะที่เอลสุ นะฮะ พยายามชาร์จหรือพยายามเดินหนีเนี่ยโอ้โหสบาย ครับเพราะว่าเป็นตัวที่มันเคลื่อนไหวได้ช้ามาก ถ้าเกิดว่าไม่ได้เล่น rune ที่มันมีเคลื่อนที่ได้เร็วนะฮะ คือถ้าเกิดว่าเราเล่นแกร็กนะฮะแล้วเจอตัวที่แบบยืนนิ่งๆนะฮะใช้ skill หรือยิงฟรีอย่างเงี้ยเนี่ยจะทำให้เรา hook ง่ายมากนะฮะอย่างเช่นอเลเตอร์นะฮะเอลสูเนี่ยมันต้องเล็งใช่ไหมจังหวะการซูมยิงนะครับ แล้วก็ มีตัวไหนอีกมีเทลใช่ไหมที่แบบยืนซอยฟรีๆเนี่ยอาจจะโดนดึงได้ครับผมนะฮะตัวไหนก็แล้วโอ้โหเกือบโดน ตัวไหนก็แล้วแต่นะผมที่มันยืนนิ่งๆนะครับผม โอกาสที่เราดึงโดนก็ง่ายขึ้นนะฮะหรือเปล่า <laughs> เนี่ยอย่างเงี้ย โอ้โห โดน skill ulti ของเทล กลับครับผมตัว damage สั่งถอยแล้วก็ถอยนะฮะ เพื่อนไม่พร้อมก็อย่าไปบวก นะครับอย่าไปทะลึ่งนะฮะ <laughs> โอเคครับผม มา โซสตอมแบทนะฮะ อ้าว mid lane มีประเด็นนะฮะ ดูดให้ครับง่ายๆเลย นี่ flicker เข้าป้อมแล้วก็ดึงครับผมถ้าเดินน่าจะช้า น่าจะได้ไหมไม่ได้ละ โอเคยังดีนะ เอาได้ไหมเนี่ย โอเคครับผม ยังดีที่เสีย flicker นะฮะแล้วก็ได้ kill ด้วยนะทีมเรา ถือว่าไม่เสียประโยชน์ ต้องเอาอ่ะจังหวะนี้ โอ้โห สวยงามมากเพื่อน หลักๆในเกมนี้นะฮะที่ผมต้องโยกมาช่วยก็คือตัวเทวนานครับผม โอ้โหนึกว่าเขาวิ่งมา ถ้าเกิดว่าทีมเราเนี่ยมีคนเล่น carry ยืนเลนนะฮะเราเล่น tank และ support เนี่ยก็พยายามลงมาเลน carry ที่เขายืนนะฮะ มาช่วยกันนะฮะ carry ส่วนหนึ่งแล้วก็ช่วยดันนะฮะทำให้การเอาป้อมของทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับ คือถ้าอยู่นานๆเนี่ยน่าจะได้ป้อมนะฮะ
Focus on the towers.
โอเคครับผม เลนบนฮะเลียวมาเจอเลียวมานะครับผม บันเทิงกันเลยสิ ตัวก๊อปปี้เจอกันนะฮะ เช็คมังกรนะฮะ โอเค เช็คพุ่มฮะ โอเค ไม่น่ามีนะ เอา ไม่รอดแล้วแบบนี้ดูดให้ครับผม แถวนี้แหละ นี่เรียบร้อย
Defeated an enemy.
โอเคครับผมเทลสั่งถอยนะฮะ ตัว damage เรานะฮะ สั่งถอยแล้วควรถอยนะ คือถ้าเราไปดูดช่วงที่ตัว damage ไม่อยู่เนี่ย ดูดฟรีเสียเปล่าแน่นอนครับผม damage ไม่พอ โอเคครับผม หยอกๆกันไปนะฮะ <laughs> มาแล้วครับบูต้าซีซีฮะชิ้นที่2 ต่อไปเป็นดีเอจีนะครับผม ไอเทมที่ผมจะออก โอเค ดึง buff ก่อน โอ้โหอเลเตอร์อย่างโหด 6-0 นะครับผม สกอร์ในเกม เวลาในเกมก็6นาทีนะฮะ ข้างล่างเหมือนมีประเด็นกันนะผมนาครอสกับตัวเทวนาเนี่ย
Ally has been defeated.
นาครอสเรียบร้อยครับผม โดนเอลสุเก็บนะฮะ <laughs> โอ้โห เทลเลือดโลมากครับผม สั่งถอยกันนะ เราก็มาดูเลนแทนให้ครับผม ไปไหน <laughs> โอเคครับผมเทลมาละ
An enemy has been defeated.
ไป mid lane ต่อครับผม
Down.
เดินประกบคู่มีหน้าเลยฮะ เขาไปไหนเราไปด้วยครับผม สกอร์ในเกมตอนนี้7-2ฮะเวลาเกม7นาทีนะครับ มีการเป็นห่วงกันด้วยนะฮะ ระวังให้ดีก็แล้วกันนะฮะ เทลบอกนาครอสนะครับผม จังหวะที่นาครอสโดนเอลสุเล็งนะฮะ ตาย <laughs> บอกแล้วนะฮะ อย่าประมาท skill ของเอลสุโคตรแรงเลย sniper นะฮะ ซูมยิงเนี่ย แล้วก็ท่า ulti เนี่ย บอกเลยโคตรแรง ถ้าโดนเต็มๆนะ ไม่รู้ไปหรือยังฮะในพุ่มเนี่ย โอเคพุ่มนี้ไม่มีนะฮะโอเคมีแน่แวบๆตรงนี้ เดี๋ยวเข้าไปเช็คให้เพื่อนก่อน โอเคไม่มีโอ้โหไม่น่าลงไปข้างล่างนี่หว่า มา ข้างบนเห็นแวบๆ มาโอ้โหไม่โดน ไม่มีใครมานะฮะเงียบ ดูดให้ฮะ ไปไหนไม่น่ามานี่ <laughs>
An ally has been defeated.
นี่แหละครับ flicker ใช้กับแกร็กจังหวะที่เปิด ulti เนี่ยนะครับ แกร็กเนี่ยมันจะหันหน้าไปดูในทิศทางที่เรา flicker ไปนะครับ ตรงนี้มีคิวเลนนะฮะ <laughs> ก็ยังไม่มีใครเปิดมังกรฮะ อีก10เอ้ยไม่ใช่10ดิ1นาทีนะฮะเครดัสจะเกิด เรารอซ้อนดีกว่านะฮะไม่ต้องเปิดหรอก เอาได้แล้วแบบนี้ตาย ตายคู่อ่ะ อย่างสวยอเลเตอร์ โหเหมือนเขาเอาอ่ะคิวเลน <laughs> จังหวะคิวเลนเขา ตีเราเนี่ยเราหันหน้าสวนเลยนะสักทีสองทีครับผม ถ้าเราหันก้นให้คิวเลนเนี่ยโหบอกเลยคริแตกกระจายนะฮะ นี่เราเป็นแทงนะ เราก็หันหน้ากลับเข้าไปหวดนะสักทีสองทีนะครับผมอย่าหันก้นให้คิวเลนนะฮะไม่งั้นเนี่ยหัวตัวแตกแน่ เดี๋ยวจิ๊กครับผมได้แล้วที่เรียบร้อยฮะข้างบนเหมือนมีประเด็นนะครับผมเดี๋ยวไปช่วย โอเคไปข้างบนดีกว่า ไม่รู้ไปทันหรือเปล่านะฮะเรียวมะ โอเคครับผมเรียวมะฝั่งเราเนี่ยของจริงนะฮะกดได้อยู่ <laughs> เรียบร้อยฮะเรียวมะ โอเคไม่ได้ ไม่อยากดูดนะฮะ ดันป้อมกลางครับผม ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่า damage ของอเลเตอร์จะพอเก็บมิน่าเปล่า โหอเลเตอร์ skill cooldown อยู่แน่นอน โอเคไม่เป็นไรครับผมกดเลือด ตัวแทงเขาได้อยู่นะฮะ อ้าวกับดักต้องเหยียบนะกับดักของเอลซูเนี่ย ไม่งั้นเราเสียเปรียบแน่ มานี่โอ้โหนึกว่าไม่โดน น่าจะได้ ย้ำหน่อยย้ำหน่อยเพื่อนย้ำหน่อย โอ้โหไม่ได้ละ เทลเขาไม่กล้าวิ่งลึกนะฮะไม่งั้นโดนเอลสุเล็งแน่ โอเค จังหวะที่เทลยิงเนี่ยยืนเป็นเป้านิ่งเลยนะเอลสุเล็งง่ายเลยนะครับเดี๋ยวรอดึงนะฮะ มับเขาให้ฮะเรียบร้อย โอ้โห โอเคครับได้ mid lane มานี้ โอ้โหไม่อยากดึงว่ะ อ่ะดูตรงนี้ก็ได้ โอ้โหว่าละ เห็นแสงแวบๆนะฮะคิวเลนต้องไปแล้วนะ ถอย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  โอ้โหนาคอส โอเคบัง damage ให้เพื่อนนะ โอเคเดี๋ยวเรากลับไปเติม mana ดีกว่านะครับตอนนี้เพื่อนเราตาย2นะฮะแล้วก็ jungle เราเนี่ยเลือด low มากนะครับยังไม่พร้อม fight แน่นอน เรากลับดีกว่า สกอร์ในเกมตอนนี้ครับผม 17-5 นะฮะเวลาเกม12 นาที 30 วิครับ ตามคำเรียกร้องนะฮะ <laughs> โรมมิ่งนะฮะ อาจจะโรมมิ่งไม่เก่งนะฮะผม อย่างเกมที่แล้วเนี่ยเล่น jungle เนี่ยออก item ผิดชีวิตเปลี่ยน <laughs> ไปออกดาบแดงครับผมดาบฟาร์มขั้น3นะครับผมแต่ว่าไปเล่นสาย carry ซึ่ง passive ของตัวดาบเนี่ยมันไม่มีผลนะฮะมันมีผลเฉพาะตัวที่ตีใกล้นะฮะ อันนี้ผิดจริงๆครับผมเพิ่งมาดูทีหลังโอ้ยเสียเงินฟรีๆเลยออกต้นเกมเนี่ยตั้ง1,000 กว่าบาท ลุงงี้ไปออก item ชิ้นอื่นดีกว่านะฮะ คือออกแค่ขั้น2ก็พอนะถ้าเล่นสายดาบแดง carry อะนะฮะ โดนล้วงยับเลย แต่เราไม่ตายว่ะเพื่อนเรา ช่วยกันดีมากเลยทีมนี้นะครับทีมเวิร์กมาก เกี่ยวให้ฮะ น่าจะจบ โอเค จบแล้วแหละนะครับ จบไปที่เรียบร้อยนะฮะ แกร็คโรมมิ่งนะฮะ ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่ากลัวเลยนะ แกร็คเนี่ย นะครับ ใครยืนนิ่งๆเนี่ย โดนดึงเนี่ย โอกาสตายเนี่ยมีสูงมากเลย ถ้าตัว damage เราอยู่ข้างหลังเรานะ โอ้โห แล้วตัวที่โดนดึงเนี่ยไม่มี skill ไว้หนีหรือ skill Challenger Flicker ไว้หนีเนี่ยเตรียมตายได้เลยนะฮะ โอกาสตายสูงมากนะครับ ก็คลิปนี้คลิปแกร็คก็คงมีเพียงเท่านี้ครับผม ถ้าชอบอย่าลืม Subscribe และแชร์ช่องเป็ดหูหมีด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ